เอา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 นี่ปลาตั้งรัดครับ นี่ปลาตั้งรัด ปลาตั้งเปิ้ลยาย
จ้าจ้าขอบคุณมากนะ
กลับกลับไม่เป็นไร
จ้าเออขอบคุณขอบคุณ
กลับกลับไปไป
อ่าลงไปบอกกูใจแล้วไปเรียกมันใจแล้ว
โอ้เดี๋ยวปลาตั้งเขาเราไม่ใช่ปลาต่างเราถ้าปลาต่างเราไปแล้ว
จัด มึงใจบุญไม่ได้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย
ปลาต่างเขา
ข้างใน เปล่าต่างเขาก็ต่างเขาแล้วข้างในต่างกันเพ่ ทีนั่งอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องแรงนี่
ป้าบอก ไม่ต้องได้
เอออยู่แหน่งๆไว้เดี๋ยวจัดการเอง
เอาเอา นู่นนู่น
ไอ้ได้ไอ้ไม่ต้องแรง
นู่น
เออเขาบอกว่าไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงแล้วอยู่
มัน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 ดักนู่
หนังหนังเฉยๆหนังเฉยๆบอกว่าไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเข้าใจไหมหนังแหน่งๆไว้เลย
ไม่ต้องให้แรงเหรอ
เออไม่ต้องแรง หนังไม่แหน่งๆก็ ไม่ได้หนักหน้านี่ไม่ต้องแรงนี่ ซ่านนี่เม็ดอยู่นู่นแก่บ้านแก่ใจบุญอยู่นู่นแก่บ้านซ่านเม็ดซ่าน ไม่มีอะไรกินอยู่นู่นน้ำปลาก็เม็ดอยู่นู่นใจบุญอยู่ตาในป่าวันไปพันเพ แม่เอ้ยทำเป็นคนดีทำเป็นใจบุญ
แต่ก็แต่ก็เดียวไอ้นู่น
เออไม่ต้องแรงเลยไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง
นั่นแหละก็เดียวมันผัดตรงนู่น
อ่ะเออไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเห็นไหมไปบอกเจ้าของกับเจ้ยนักจริง
นี่นี่แล้วแล้วนี่
หายไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงมึงเงียบไปตา
ไม่ทอดเอานี่
เขาบอกว่าไม่ต้องแรงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกใครน้องไป
หายมึงไม่ต้องแรง เสียลงมันนี่ อืมอ๋อ ไอ้ถูกทับไปได้สิเลยตึ้งเฮ้ยถูกทับตรงไหม ถูกทับไปไหนเดี๋ยวใจมึงไม่แรงเรา
แม่แรงยายบอกแรงแม่แม่แรงเพื่อ
เออเขาบอกไม่ให้แลกกันบาทเหลืองมึงก็ต้องแลกเห็นบางไม้ถูกทับอยู่ไหนต่อประธานมาแลกได้
มันพลัดตั้งนานเลยแหละนู่นนู่
ปลาแก่ไหน
พลัดจากด่างนู่ถึงบอกบอกว่าเดี๋ยวรับรับชี้ชี้ชี้บอกว่ารับรับมึงว่าไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง
เอา เอาลูกเอาเหลือใจมึงไม่แรงแล้ว
ตอนนี้เราใครพบเสร็จแล้วแล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวรับรับเขาชี้เขาชี้ว่าเดี๋ยวรับรับ
พา ย หนักจริงเลย
บอกว่าที่แรงหาปากไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง
มันผลัดตรงไหนเรียบผลัดตรงไหน
พลัดจากด่างนู่
ไปไปไปมามามาไปเลยไปเลยพาไปเลยที่มาเร็วมามามา เอา นี่รถไปไหนอะเดี๋ยว
ฮะ
รถไปไหนแล้วรถเครื่องไปไหนแล้วตึง
แล้วรถก็บอกเรียกก็เดี๋ยวเราเรียกเรียกเออเออเออว่าอย่าแรงอย่าแรงดอกแกก็ต้องไปทอดจึงมาดอกไข่กลุ้มครับไปแล้ว
เอาโลกเอา
เอาแต่ไม่ใจเพื่อนมึงอะ
ไม่ใช่แล้วใครมาเอาเลยมึงมาแล่มั้งไงแล้ว
ไม่รอคนยิงกัน
เอาเลยยูปลื้อเลยปื้อไปแรงเลยปื้อไม่บอกแล้ว
เอาแล้วเมียเอาเพื่อนเอาอะไรมึงเลย
อายนักจริงโอ้
แล้วก็เรียกกันนี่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 
ย แถวนี้รถรุ่นวันคำ
อย่าแรงเพออย่าแรงเพอแล้วก็บอกน้องแกรถเทียบแกรถไม่ทอดน้องแกรถเทียบ
ฮ่าเจ็บปวดจริงโอ
ไม่แรง ไม่สู้เราใครเอาไปเร็ว้
แม็ดกันไม่เหลือเลยทีนี้ นักนัดเนียนโอ้ เฮ้ยนักนักแม็ดแดง
ไอ้แรงไม่มาดิลัง
กามึงแรงมาตา
ไม่แรงเพอ